กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Ultraman Fighting Rebirth นะครับผม ผมจะมาต่อตอนที่หกนะครับ
Gomora
โอเค ได้ยินคำว่า Gomora ก็รู้เลย
前のエレキングのような変化体かもしれん。油断するなよ。どんな能力を持っているかわからんからな。何？どうやったら Gomora が上空のヘリを落とせるんだ。きちんと説明しろ。
โอ้ หางยาวเกิน แล้วมันกลาย กลายร่างด้วยนะ โอ้ กระตุก กระตุก โอเค เราได้เล่นเป็นคุณ Cosmos นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว หลบก่อน โอ้เสียเลือดเยอะเลย โอ้ โอเค จะจับอย่างเดียวแล้วกู โอ้โห รถถังเต็ม แสดงว่าพร้อมยิงโกโมล่าเลย
Cosmos はこの状況で Gomora をどうするつもりだ。
มันพังโรงงานขนาดเนี้ย เฮ้ย เราต้องบังใช่ไหม อืม โห บัง เมื่อกี้วิ่งบังไม่ทัน โอเค ตีลังกาเท่ๆ ฮึบ ตูม โดนไหม โดนแหละ โอ้โห เต็มหน้าดิ ลงไปนอนเลย เฮ้ย อะไรวะ อืม เตะหน้ามัน เออ ซัดมัน วิ อะไรวะ โอเค เอ้า อ๋อ โอเค ผม ผมผิดเอง ตอนแรกผมคิดว่า mission เนี่ยคือเราต้องรอ Cosmos มาปิดไอ้ท่าที่ว่ามันทำให้กลับใจนะ แต่เหมือนกับว่าเราอะเขาเรียกว่าระหว่างทางอะคือเราก็ต้องไอ้นี่ด้วย เราก็ต้องกดกันให้ Gomora ด้วย แต่ถ้าเรากันอะมันจะเสียเลือดอะดิ โอเค อุ้ยอย่าตีกูเยอะดิ โอเค นี้สินะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห แล้วเสียเลือดเยอะเลยอะ โอ้โห ขนาด ขนาดเมื่อกี้มาบังให้มันยังตบผมเลยคิดเอาแล้วกัน ซึม โอเค เข้าไปสู้มัน อืม อืม ยากจังวะ mission นี้ทำไมมันยากๆจัง โอเค ต่อย เฮ้ย ลืมกัน เฮ้ย กูจะกันให้มึงนะเนี่ย มึงทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ ซึม โห หลบซะด้วย อุ้ย โอเค บังก่อน โอ้โห มึงตีกูแล้วกูยังต้องมาบังให้อีก เฮ้ย จะแพ้เนี่ย อืม เฮ้ย ต้องบัง เอ้า หมดหลอดเลย เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย ตอนแรกผมผมคิดว่าถ้าเราตีถ้าเราตีจนหมดมันจะน็อกแล้วเราเราใช้ไอ้ท่ากลับใจได้ โอ้ยยากอย่างว่า อี พี นี้ หรือมันไม่ได้ให้ ยังไงอ่ะ โหยิ่งเล่นยิ่งงงว่ะ หรือว่ามันต้องใช้ร่างนี้เล่นไปเลยเป็น อี พี ที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกอึดอัดมากเลย รู้สึกฆ่าแบบถ้าเล่นแบบฆ่าไปเลยอะไรเงี้ยจะง่ายกว่า เฮ้ยเราเข้าอีหลอบเดิมทำไมมันยากจังเนี่ย อุ้ย โอเคผมต้อง โอ้ไม่ไม่มีคำจะพูดแล้ว เขาเรียกว่า ต้องตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นตรงสำคัญมากผมต้องเก็บเลือดไว้ให้เยอะสุด ขอนิดนึง เอา เรากลับได้ไหม มันไม่ให้กลับอะมันเป็นอย่างเงี้ย น่าน่าปล่อยให้แม่งโดนยิงตายไปเลย เริ่มหงุดหงิดแล้ว โอ้ตาย กวนตีนใช่ไหม อืมอืม อืม แม่ชอบทำให้เสียเลือด เสียเลือดเสียเนื้อ บัง โอเคผม พอผมเล่นเล่นมาผมรู้สึกว่าเราต้องเข้าโคโรนาแล้วเราต้องรีบใช้ท่า ใช้ใช้อีกท่าหนึ่งแล้วเป็นท่าใหญ่ให้ได้นะ โอเค แต่เราเสียเลือดเยอะมากเลย เพราะว่าเรากดบล็อก เรากดบล็อก เรากดบล็อกไม่เป็นนะ โอ้โห มาก็เอาเลย เหมือนเรา เหมือนเรายิ่งแพ้มันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะผมว่า อืม โอเค อืม ช่างมันไม่สนละ ยิงยิงเลย อืม อืม ยิงเลยครับ ยิงเลย โอ้ยังไงก็ต้องบล็อกวะ โอเค ยิงยิง เอาเชิญ เฮ้ยหมดหวังแล้วเกมนี้ละ โคตรยากเลย เฮ้ย โอ้ย เป็นด่านที่ผมเล่นแล้วปวดหัวมากเลย จะฆ่า จะฆ่าเลยก็ฆ่าไม่ได้นะ แล้ว แล้วคือเราก็ต้องปกป้อง Gomora อีก โอ้ เป็นด่านที่เหนื่อยมาก น่าจะ
怪獣を自然な姿に戻し、おとなしくさせる。
สิบเอ็ด สิบเอ็ดเลยหรือเปล่าที่ผมแพ้ไป
これがCosmos の優しさか。
โอเคกลับบ้านไปเลยไปมึงอะ ทำกูเหนื่อย โอเค ไม่ใช่นี้ผมไม่หวังอะไรทั้งนั้นอะ โอเค ดีก็ช่างแม่งอะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวตรง ตรงผมแพ้ผมเร่งสปีดเอานะครับ โอเคได้ EX Gomora ep หก ep เจ็ด โอเคครับ ก็ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ